ใช่ขยับ เขาจะจัดรถหน่อย
อ๋อได้
น่าจะใหญ่ไปป่ะเนี่ย
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่
เราหนึ่งสองสามสี่ห้า แพงไหมตัวนี้
เออไม่เท่าไหร่ประมาณสอง
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เราหนึ่งสองสามสี่
เจเจ ฮะ
เจมีนะ
ใช่
นะ นี่พี่วิวใช่ไหม
พี่วิวเจวิว
ใช่ป่ะ มันยังไม่รู้จัก พี่วิวเรียกว่าอะไร
ไม่ทำให้ร่างกาย
โกวิว
ชีวิตประจำวันมัน
ชีวิตชีวิตเหมือนเดิมอะไรเรียกโกวิวไม่รู้
นี่รัดคอแล้วเอาเอา
ครับครับลำดับต่อไปก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญว่าตามนะครับ อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ครับ สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมมังนัมมัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ปุริสยุคานิอัตถปุริสปุงคลาเอส ภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
ขอบคุณค่ะ
สมณิเนมิตาสาวุธันตังทีเมกนังอุทิตโกนัสเสนปาลังคานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยติตัสสะภราติงโมลัมปนาตวกมังกมตาตยังขังขันติสุทันตวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกจวรังอติมันตบุตังทาวังกิจากรรมสเนวสุธานุนันตังเมตัมมุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุทิตคานกมติอันทสุธารุนันตังทาวันติโยจนปทังกุริมาลวันตังอินทิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกันตมุตรังอิวะคาภินียาจินจายตุตวัจนังชนะกายมาเชสันเตนะโสภวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาพิโรปิตมนังอภิอันตบุตังมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสัง
ครับ
Who are you?
ฆานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต
ยิ้มหน่อย
ครับ ร่วมร่วมกันได้นะครับ ยกจบ
เก็บวิพาเดินเล่น
เดี๋ยวมาด้านนี้ยังให้ครบที่ด้านหน้าพระทุกรูปเลยครับ ยกจบอธิษฐานนะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปัง ทุกขัง นามรูปัง อนัตตา ฝากนะครับ
อนิจจาว
พนมมือไว้ก่อนนะครับ
อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุ สัพเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเล ตาเทวหังมริสามินาทิเม ทสังสโย
หลานหลานช่วยช่วยกันได้ครับ ลำเลียงช่วยใคร
เอามือเข้าไป
แล้วเดี๋ยวเชิญนั่งที่รถกดนะ ยาตากานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตกะภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับ
โปรดรับ
ซึ่งภัตตกะภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
และความเจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
และ คุณพ่อเจียวเม้งแซ่เอี้ยว เด็กชายชวลิต เอี่ยมสิริกุลมิตร หรือช้าง ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
ตุลาป ริปูเรนติสาคะลัง เอวเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัต
อะไรนะให้ทำอะไรนะ
เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่ตรงนู้นเลย
อ่ะไปถ่ายรูปเลย
ขอตะเกียบหน่อย
เก่งจังเลย